ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน
เจ้าของบ้านเขาใหญ่เล่นเปียโนเพราะจริงๆเลยนะคะ สมแล้วที่คุณแม่เปิดโรงเรียนสอนดนตรี
เธอมาที่นี่ทำไม
วิมารับคุณนุไปทานข้าวนะคะ พี่พิมพ์ไปทานด้วยกันไหมล่ะคะ
ฉันไม่ชอบทานข้าวนอกบ้าน
อ๋อเหรอคะ แต่ว่าคุณนุเนี่ยก็ชอบทานข้าวนอกบ้านเขาบอกว่ามันไม่น่าเบื่อดีค่ะ
ไหม ขึ้นไปบนห้องก่อนนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะนวีช่วยเก็บให้
ไม่ต้องค่ะนาวิ
นี่ขนาดพกรูปติดตัวไว้เลยเหรอคะเนี่ย แต่ทำไมหน้าคุณพ่อบึ้งจังเลยอะ
ขอรูปของไหมคืนด้วยค่ะนาวิ
นี่ คืนรูปให้ไหมเดี๋ยวนี้นะวิภาวัน
วิว่าแค่ขอดูเฉยๆไม่ได้เหรอคะ อย่าไปเสียน้ำตาให้บางสิ่งที่มัน ไม่กลับคืนมา
นี่เธอจงใจจะแกล้งไหมใช่ไหมเธอน่าจะรู้นี่ว่าไหมเขารักรูปนี้มากเอาคืนให้ไหมเดี๋ยวนี้นะ
นวีค่ะรูปของไหมนะคะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
ทำไมคะ ไหมลูก
จะดูเฉยๆไม่ได้เหรอ
อย่าลูกอย่า
นวีรูปของไหมอะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
ไหมอย่าลูก ไหม เดี๋ยวแม่จัดการเองไหมอย่าลูกไหม
นวี
ไหม
เอาสิก็แค่ขอดูเฉยๆ
อะไรกันน่ะ
ไหมแค่จะเอารูปของไหมคืนค่ะ
วิก็แค่ขอดูเฉยๆค่ะ แต่ไม่รู้ทำไมยายใหม่ต้องห่วงขนาดนี้
รูปอะไร ไหนดูสิ มานี่ ไปแค่รูปบ้าๆใบเดียว
คุณพ่อ คุณพ่อ
นี่คุณไม่สงสารยายไหมบ้างเลยเหรอคะ
สงสารเหรอ แล้วที่ผมทนอยู่ทุกวันนี้ มีใครสงสารผมบ้างไหม
ฉันไม่เคยขอร้องให้คุณทน
พิมพ์ พิมพ์
รอยร้าวที่เราต้องเจอ ไม่อยากจะรับรู้มัน
เพชร ถ้าเพชรอยู่
เป็นลางร้ายที่เตือนว่าสักวัน
ไหมคงไม่ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้
จะหลีกมันอย่างไรเพราะฉันเองก็รู้ว่ารักเธอมากกว่าที่ตัวฉัน จะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ กว่าที่ใจฉัน และเธอจะยอม เลิกรา
อะไรอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับคุณ
ไหนดูสิ เอามานี่
ฉันบอกว่าไม่เกี่ยวกับ
เอามานี่ นี่ คุณยังเก็บรูปมันไว้อยู่อีกเหรอ คิดถึงมันมากหรือไง
ฉันจะคิดถึงใครมันก็เรื่องของฉัน
แต่ผมเป็นสามีของคุณนะ ไม่ใช่แค่คนที่คอยรักของเหลือเดนและต้องมารักษาหน้าให้กับผู้หญิงใจง่ายอย่างคุณ
ฉันเคยบอกคุณกี่ครั้งแล้ว ว่าฉันยินดีจะหย่าให้คุณ ใครกันแน่ที่อยากจะรักษาหน้า
ใช่ ที่ผมไม่หย่าเพราะผมไม่อยากตกเป็นขี้ปากของชาวบ้าน นี่ แต่เราก็ได้ด้วยกันทั้งคู่ไม่ใช่เหรอพิมพ์ ไม่มีใครรู้ ว่าผมอ่ะมันหน้าโง่ที่แต่งงานกับผู้หญิงท้องส่วนคุณ ก็ไม่มีใครรู้ ว่าไอ้ความจริงเนี่ย คุณมันก็แค่ผู้หญิงเจ้าเล่ห์คนหนึ่ง ที่แต่งงานกับผมเพราะต้องการจะหลอกใช้ผมให้เป็นพ่อของลูกในท้อง นี่ ผมยังทำตามสัญญาของผมอยู่นะ แม้กระทั่งลูกสาวของคุณเนี่ย มันยังไม่รู้เลย ว่าผมไม่ใช่พ่อแท้ๆของมัน
งั้นคุณก็อย่าลืมแล้วกัน ว่าพ่อของฉันจ่ายเงินไปตั้งเท่าไหร่ ให้กับพรรคไทยมั่นคงของพ่อคุณ
ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบหายไม่เคยได้ฟัง เธอลืมหน้าฉัน คนนี้แล้วหรือยัง เรื่องราวของสองเรา อาจเป็นความหลังแต่ฉันยังไม่เคยลืม โอ้นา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  ยังจำกันได้ไหม